ทั้งฟาร์ม มีรถเดียว
ทั้งฟาร์มมีแค่เรา
มี แค่รถเราอยู่คนเดียว
IMVY Family Diary วันนี้เรามากันที่ Swiss Sheep Farm
เมืองผี
<chuckles>
ในปัจจุบัน
อย่าไปว่าเขายังไม่ใช่เมืองผี เขาแค่ปิดกิจการชั่วคราวแต่ว่าให้เราเข้าไปเดินเล่นได้
ใกล้ละ
วันนั้นป้าถามคุณลุง คุณลุงเขาบอกว่า เขามีแผนจะ renovate แหละ แล้วก็จะกลับมาเปิดใหม่
หน้าปลานกอะไรอ่ะ
บอกว่าไปปลายปีนะ
วิดูนี่
ไหนๆไปดูดิหุย
ดู
อ้าววันนั้นแกะยังอยู่ วันนั้นป้ามายังมีแกะเลยแกะไปไหนอ่ะ
เนี่ยนกเนี่ย
อุ้ยนก สวยมากเลยอ่ะ
น่าอยู่เลย
อ๋อ
เฮ้ยยังกับ
นกหัว
เห็น
นกหัวขวานวะ
นกเขาป่ะ นกเขา นกหัวขวานป่ะ
เออใช่ไหม
เพราะมันชอบจิกจิก
ใช่ไหมปากกระแหลม
เฮ้ยมีหลายตัวด้วยนะ
เยอะเลย ไม่เคยมา
เนี่ยว่านกอะไร
ที่นี่เราไม่เคยมาตอนที่เขาเปิดเลยอ่ะ ก็มาตอนที่เขาปิด <chuckles> มาตอนที่เขาปิดเนี่ย แต่ตอนที่เขาเปิดมันน่าจะแบบโหน่าสนุกนะอิมนะ ดูเขา
เรียนหักดิ
เนี่ยดูเขาจัด ธีมจัดอะไรแบบโห แต่บรรยากาศมันแอบหลอนๆนะ คือจริงๆเขามีหัวฟักทองอยู่แล้วอะ ถ้าเขาทำเป็นธีมแบบ อะไรนะ
วี
Halloween ไปเลยเพราะว่าอาจจะ work ก็ได้นะเนี่ย บรรยากาศมันให้อยู่
แมงมุมทารันทูล่าโคตรน่ารักเลยอย่างเงี้ยวิชอบ
ตกลงวี่ชอบเหรอลูกเดี๋ยวป้าพาไปปราสาทผีสิงที่ดรีมเวิลด์ไหมเอาปะ
ไม่อะวิชอบตัวที่มันเป็นแบบนี้มากกว่า
อ้าว
วิชอบวัววัวตาลี
อือฮึ
ป๊าป๊าวันนี้วิเอาฮาโลวีนมานะดูดิ
โอ้ ไหนดูสิคะ
เอามา ที่เนี่ย
อู้
น่ารักว่ะ
อุ๊ยน่ารัก
มาขยับได้ต่อยหน้า
พี่เอ็มมามาเขาเดียว
ม้าเขาชอบอันนี้เป็นพิเศษ คือคราวที่แล้วที่มาม้าเขาก็ถ่าย
ถ้ามาขยับได้ต่อยหน้าหันเลยนะ
<chuckles> ม้าเขาก็ถ่ายกับตัวนี้
ไม่ว่าจะไม่มีหัวก็ตาม
อ่าฮะ โอ้ยสมัยที่เขาเปิดป้าว่าน่าสนุกเนอะดูดิเขาทำดีนะเนี่ย
ใครปีนต้นทุเรียนนั่นได้บ้าง
ไม่น่านะแต่มันหักอะป้าว่าต้องมีคนพิเรนเคยคิดจะปีนแน่เลยอะ ที่มันหักได้ขนาดนั้นอะมันไม่น่าจะหักเองปะ
มันมีเหล็กอยู่ข้างในเลยนะ
อืม
เอาว่ามันน่ากลัวกว่าเขาก่อน
แต่ก่อนตรงนี้น่าจะเป็นซุ้มแบบซุ้มเล่นซุ้มเกมขายของอะไรเงี้ยโหเสียดายจัง แต่ป้าว่าบรรยากาศอะ
ป๊าดูนะนี่น่ากลัว
เอาธีม
สไปเดอร์แมน
Halloween มานี่ ใช่เลยอะดูดิตรงนี้ก็เป็น
ลาบ
เขามีทำไว้แล้วเนี่ยสุสงสุสาน
โอ้โหฉลามน่ากลัวสุดในรุ่นเลย
<chuckles>
เออพี่มีเรือใบ
ไปนี้ก่อนปะ
ไฮเตอร์อินเกม
น่าแท็กเตอร์เต็ม
อือฮึ
อ้าวม้าคันนี้คันละ1.5 ล้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่อยู่ในเอเด
ในเฮเดอะ
<chuckles>
เออหรือเฮเดเอามาจากอันนี้หรืออันนี้เอามาจากเฮเด
ไม่รุ่นนี้มันมีอยู่จริง เนี่ยของ ฮะ แมคคอมิกเหรอ มันใช่แมคคอมิกเดียวกับ ที่ผลิตวัตถุดิบธัญพืชอะนะ โอ้ โห
คันนี้เก่าเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยนานมาก แต่ดูแล้วแบบ คลาสสิกมากเลยอะ
อันเนี้ยยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลยตัวเนี้ย
อันนี้มันก็เคยใช้ได้แหละ ดูสภาพแล้วเขาน่าจะให้ขึ้นด้วยตอนที่ยังเปิดอยู่อะ
มันเป็นสิ่งที่ถ้ามันเปิดวิ่งก็จะไม่มีวันขึ้น
อืม
อันนี้รั้วไก่ที่มันมีไก่
น่าจะใช่
ร้อนอะ เขาควรมาร้อนน้อยกว่านี้อีก
แต่ ตอนนี้มันเย็นไง แต่ป้าว่าจริงๆเขาทำเอาไว้เดิมความตั้งใจเขาดีนะ มันแบบ ดูมีอะไร
มันก็มีทั้ง
ไหนไหน โอ้
ไฟโร
โห ชอบต้นนี้จังเลยอะ
ที่มันนั้นน่ากลัว
ใหญ่มากนี่ต้นอะไรมา
ข้างหลังที่อยู่ข้างหลังนั้น กงกลางมั้งคะ
โกงกางใช่ปะ
กงกลางเหรอ ข้างมาวิ่งตัวนั้นมันน่ากลัว
ทำไมถึงมีป้ายสวิสโฮเทลทางนี้ด้วยอะเขามีโรงแรมไปทางนี้เหรอ
ทำไมนี่
อุ๊ยกระรอกไปแล้ว
เมื่อกี้วิ่งมาดูหน้าเกือบทิ่ม
อือฮึ
สวิตโฮเทลเหมือนชี้ไปทางนู้นนะ
โหทำอะไรไว้เยอะแยะไปหมด
มันเคยเป็นร้านที่เข้าไปกินปะ
อันนี้เป็น Candle House น่าจะเป็นบ้านเทียนก็คือร้านแบบว่ามาทำเทียน
ไอ้ตัวอะไรมันตอม
คิดว่าเป็นแบบ
อ๋อตัวแบบนี้แหละที่โดนกัดเลือดออก
โอ้
จริงเลย
ประมาณกิจกรรมให้ทำอ่ะทำเทียนนะ
ป้ามันคือตัวอะไรที่มันชอบกัดเนี่ย
เอ๊ะไม่รู้แฮะปาไม่โดน
ไม่โดนตลอดเลย
นี่ก็อีกรุ่นหนึ่ง
เจอแต่ตัวเล็กๆใช่ไหม
เออเนี่ยเจอแล้ว เอ๊ะไม่ใช่นี่แมงวัน
โอ๊ยตัวอะไรกัด ฝน
ฝนหยดเหรอ แต่น้ำหยด
คิวปิด
โคตรน่ากลัวเลยถ้ามันลืมตาขึ้นมา
คราวที่แล้วปาแกล้งวี่บอกว่าถ้าเขาลืมตาขึ้นมาจะทำยังไง
อ๋อ ถือเคียวมาเคียวแถมเคียวเป็นเหล็กด้วย อันนี้ถือนกหรือถือลูกไฟอ่ะ
จริงๆ
ถูกไฟมั้ง เทพมะม่วงหิมพานต์
ไฟเหล็กไปทางนี้
อันนี้แรบบิทป้าว่าน่าจะเป็นอะไรนะกระต่ายไหม
กรงกระต่ายอ่ะ อันนี้มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
แล้วอันนี้จริงๆแล้วมันมีอะไร มันเป็น
มันเป็นกังหันลม
กังหันลม แต่ข้างใต้เขาไม่มีอะไรอะ
เป็นสะพานเดินขึ้นไป
อ๋อ ฮะ ให้เดินขึ้นเหรอ
บันไดอ่ะ
จริงเหรอ
ก็เหมือนมันจะเคยเดินขึ้นได้
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มีหรอ แต่ข้างในมันน่าจะเคยเปิดแสง
โอ้ น่าจะอย่างนั้น
มีสายไฟอ่ะ
ฮะเขามีไวน์ด้วยอ่ะ เดิมตรงนี้คือเป็นโซนไวน์อ๋อก็คือกาแฟ คาปูชิโน่
เอาม้าเขาเก็บม้าไปแล้วเหรอ
โหต้นนี้ใหญ่กว่าอีก ใหญ่มาก
ต้นไหนเหรอต้นนู้นเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
โอ้
ต้นที่มันชอบหว่านเมล็ดใส่รองเท้าอาป้าที่มันมีคนยืน
อือฮึ ว่ามีเจ้าหน้าที่ก็นั่นแหละวันนั้นที่คุณลุงเขาบอกว่าเดี๋ยว อีกสักประมาณปลายปีอ่ะเห็นเขาว่า
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังมีคนมาเดินเล่นอยู่
เรียนของเวทใหม่
เขาจะ renovate ใหม่นะเพราะว่า เออน่ามาเที่ยวอ่ะดูแล้วจริงๆจริงๆมันโอเคอ่ะ
มีที่ให้ลา ถ้าเราไปขี่ม้าแล้ววิ่งไปอ่ะจากจุดสตาร์ทไปจุด finish อะ อยากลองเล่นมากเลยแต่มันไม่เปิด
ฮะ
ทำงาน
เขาเอา <chuckles> ฮะ มีคนเอาน้องนั่งรถบังคับด้วย
เขามาทำงานหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้สิ
หรือติดที่ไถหญ้าไว้ข้างล่างแล้วก็ไถไปเรื่อยๆ ก็ยังมีคนมาเที่ยวอยู่นี่
อืม
อันนี้เขาเก็บแล้วเหรอหรือยังไม่ได้เก็บ ยังแหละ
เฮ้ย
<laughs> ยังไม่ได้บอดอ่ะอยากเข้าไปอ่ะ
<chuckles>
มันเป็นรองเท้าของใครไหน
อันนี้น่าจะคนที่เขาทำงานที่นี่แหละมั้งเนาะ อืม
ชีวิตนะมันน่ากลัวไอ้นั่น ถ้ามันหันมาไอ้คนที่เขาแกะสลักไม้อยู่
แนวโยน
อ๋อป้าดูดิ
ไหน
หลอนมาก
<chuckles> ทำไมถึงหลอนนะหลอนตลอดเลยพี่
ก็มันหลอน
อืม
เขาคิดแบบยังไงให้มันหลอนได้ขนาดนี้ แล้วถ้าทีนี้มันโดนน้ำอ่ะอันนี้ที่มันขึ้นสนิมได้ขนาดนี้เพราะฝนตกอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเป็นมาอยู่แล้ว
ขี้หมา ขี้ม้า
ขี้ม้า
ร้านเทียนหอม
อืม
ร้านน้ำผลไม้
อืม
เดิมเคยเปิดหมดเลยใช่ไหม
เดิมเคยเปิดหมดเลย น่าเสียดายจัง แต่คิดว่าเขา
คาเฟ่
คงจะเปิดใหม่แหละเพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่อยู่
อาบาเฟ่คาเฟ่ อันนี้ป้ายทะเบียนของต่างประเทศจริง
ใช่ค่ะ
ป้ายทะเบียนมันเป็นแค่เนี้ย
อืม นี่ไงโคโลราโด วอชิงตันเนวาดาไอโอวา ฟลอริดา
โคโลราโดก็ที่กัสจะไป
อ๋อ
เม็กซิโก
อือฮะ
ใช่ป่ะ
เฮ้ยมันก็เปลี่ยนวันที่ยัง
เขาเปลี่ยนนะคราวที่แล้วมาเขาก็เปลี่ยนวันที่
เขาเปลี่ยนแล้ว อันนี้19
เออวันที่เขาเป็นวันที่ปัจจุบันอยู่ตลอดเลย
เขาเปลี่ยนทุกวันเลยเหรอ
อืมมีคนดูแลมีคนดูแลจริง
แล้วเลยเปลี่ยนจากครั้งที่สี่แล้ว
อ๋อ
ก็วันนี้วันที่19
ครั้งก่อนที่มาคือมันเป็นเลขอะไร
อ๋อมีปลาด้วย
หืม
ปลา
ไม่ตายเลย
เนี่ย มันว่ายอยู่นั่นน่ะใต้นั้นอ่ะมีเยอะแยะเลยตรงนั้นก็มี
โอ้ มีน้องปลา
มันรอดได้ไง
ได้นะเขาก็ให้อาหาร
ถ้าก่อนยังไม่มีปลาเลย ทำไมน้ำมันเขียว ห้องน้ำอยู่ทางนี้
อือฮึ
แมลงอะไรไม่รู้
แต่ป้าดูร้านตุ๊กตาดิ
อือฮึ เขามีร้านอาหารด้วยแหละ
เนี่ยร้านตุ๊กตา
โอ้ใช่
เคยเข้าไปได้จริงด้วย
อืม
คือเราสามารถไปซื้อตุ๊กตาได้ในนั้นเหรอ
อือฮึ น่าจะใช่นะคิดว่า
บักบันนี่เสียงน่ากลัวเข้าก่อนเราไม่ได้เดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยมา
ใช่แหละ เดินมาป๊าเดินมาอ๋อวี่ไม่ได้เดินมา
ขึ้นไปขี่
เฮ้ย มีร้านเบเกอรี่ด้วยดูดิ
ตัวอะไรลอย
อ๋อเขามีกระต่ายในนั้นอ่ะจริงๆเขาขายด้วยนะ
บักบันนี่ ร้านของเล่น
เดิม คุณลุงเขาบอกว่าแต่ก่อนข้างใน เป็นอัลปาก้า แต่ก่อนนะแต่ตอนนี้ก็คือ เป็นกระต่าย
มีด้วยเหรอ
เอามีแมวด้วย
ตรง อันนี้มาสคอตใช่ไหม
มาสคอตประจำที่นี่แมวส้มตัวตึง
ไปดูหรือยังอ่ะ
สามตัว
อืม
ต้องส้มด้วยนะ ไม่ส้มไม่ตึง
อืมไม่ส้มไม่ตึง เปิดอีกทีเมื่อไหร่ครับพี่ไม่รู้เลยครับอ๋อแต่ว่ามีแผนจะทำอยู่ใช่ไหมครับอืม
ไม่ใช่ว่ามันห่วงลูกมันเหรอพี่ ใช่
คือเราหัว
มันห่วงลูก
ใจหมด
เนี่ย
น่ารักอ่ะ มีงูเห่าอยู่ตัวนึง
เจ็ดกว่าตัว
ถ้าแมวตัวนี้กัดจะเห็นกัดคน
ขู่อย่างเดียวเลยตัวนั้นแหละ
มันห่วงลูก
ตัวผู้เหรอตัวนั้นอ่ะ
มันต้องมันตัวผู้นะ
เอ้ยจริงเหรอเมื่อกี้นะ
เออ
อ้าว
ไข่
เลี้ยงแกะ
แล้วมันก็ตบลูกแล้วมันก็ตบตัวเล็กอ่ะ
อ้าวเอาตกลงมันไม่ได้มาขู่วี่เหรอ
อืม
มันขู่ตัวเล็ก
มั้ง
อ๋อ
ไม่ให้มายุ่งกับใครทั้งนั้น
ไม่ให้มายุ่งกับคนแน่ เจ้าแมวนี่
คือมันไม่ได้ตบคนตอนแรกพอวิไปรูปมันอ่ะพอให้มันดมมันก็ยิ้มนะ มันไม่ได้ยิ้มหรอก
มันก็ยิ้ม มันก็ยิ้มเหรอคะ
ใช่มันยิ้ม
มันยิ้มยังไง
ดีนะมันไม่งับวี่
คือมันทำเสียงน่ารักขึ้นอ่ะ ตอนที่ไม่ให้มันดม
หมีตำนานต้องมาอันนี้มันมี
หึมีอุโมงค์อะไรตรงนี้ด้วยแฮะเอามีน้องหมี
ท่อระบายน้ำ ผี
อุตส่าห์เอาหมีมานั่งอยู่ตัวหนึ่ง
หมีอาถรรพ์
ไอวี่เขาจะเปิดใหม่ให้มันเป็นแฟนตาซีสดใสนะ ไม่ใช่เปิดใหม่ให้มันเป็นบ้านผีสิง
เต็มเลย นก โมฮอค
อุ้ย
หวาน
นกโมฮอคโมโหขวาไปแล้วอ่ะ
นั่นหัวส้มๆนั่น
อ๋อคราวที่แล้วเราไม่ได้เดินออกทางนี้แฮะ อ๋อคราวที่แล้วเราเดินออกทางโน้น เราก็เลยไม่ได้ไปดูเรือยอชต์ไอ้เรือใบเลยเอ็ม
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ปะ
ออกแล้วเหรอ
อืม หมด
นี่ยังไม่ได้เดินไปดูอีกทางหนึ่งเลย
หิว
แล้วม้ากับแกะเขาเข้าไป
โอ้วันนี้สัตว์ไม่อยู่ คราวที่แล้วมามีแกะมีม้าด้วย
มาดูนี่ค่ะป๊าป๊า
ม้าจะบอกว่าม้าไปรูปม้า เอ๊ะ จะพูดว่าอะไร <laughs> หมาม้าเขายังไปรูป เจ้าม้าอยู่เลยอ่ะ
โอ้ my god แรงมาก
ชึบ เย่ หนุกไหม
แบบนี้
หนุกดีเนาะไปกินข้าว
อยากไปกินละ น้ำองุ่น